วันนี้เป็นวันที่ผมเตรียมตัวมาอย่างดีก็คือ ไม่กังวลเรื่องว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้นจะมา รบกวน ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไม่กินอาหารที่ทำให้รู้สึกท้องไส้ปั่นป่วน ไม่กินกาแฟ ประมาณนั้นครับ ก็ได้เข้าไปทดสอบ แบบจับเวลา ปรากฏว่าผมทำได้เต็มที่ที่สุดคือเหรียญเงินครับ ทดสอบไปทั้งหมด 2 ครั้งของวันนั้น ซึ่ง ผมก็พบปัญหาอีกว่าเจ้ากระสุนปืนที่นำมายิงทดสอบนั้นเป็นยี่ห้อตัวทีนะครับ เป็นยี่ห้อตัวที ซึ่งมองว่าหัวกระสุนมันไม่ได้ เคลือบมาเนาะ หัวกระสุนมันไม่ได้เคลือบมา ครับ มันก็เลยทำให้ตะกั่วมันไปค้างอยู่ในเกลียวลำกล้องมากจนเกินไป จะเห็นว่าได้ว่าระยะเกือบๆสุดท้ายเนี่ยยิงออกมาตะกั่วหลุดออกมาเป็นเส้นๆเลยนะครับ ในระยะท้ายๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะต้อง ล้างปืน เพราะว่าเรายิงไกลๆระยะ 50 เนี่ยยิ่งยิงยิ่งแตกไปเรื่อยนะครับ กลุ่มกระสุนยิ่งแตกไปเรื่อย ก็เลยคิดว่าจะมีผลหรือเปล่าถ้าเราล้างปืนนะครับ กลับไปถึงห้องเราต้องทำการล้างปืนซะแล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็หลังจากสิ้นสุดวันที่2นะครับ ทดสอบ ได้ไม่เกินผู้ฝึกบอกว่าอยู่ได้ไม่เกินตะวันตกดินประมาณนั้นนะครับ ผมก็ทดสอบไปทั้งหมด2ครั้งนะครับ แล้วก็ไปนั่งพิจารณาดูของคนอื่น ก็โอเค ทุกคนก็ยิงดีหมดนะครับ มีคนยิงได้ 100% ด้วย อันนี้ก็ ถือว่าเป็นความสามารถส่วนตัวของท่านที่สุดยอดมากเลยนะครับ ยิงได้ 100% หมายถึงว่ายิงเข้า เลข 5 ทั้ง 50 นัดเลย มันจะเป็นโซน มันจะเป็นเป้ารูปคนนะครับ แล้วก็จะมีแต้มนะครับ ยิงโซนนี้จะได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่าเป้ามันประมาณไหน หลังจากนั้นก็มีคนได้ทองครับ มีพี่ผู้หญิงที่เป็นตำรวจนะครับที่ได้ทอง หลายท่านก็ได้คุณวุฒิเหรียญทองกัน ส่วนวันที่3ก็จะเป็นวันที่ปรับวุฒินะครับ แต่ว่าผมกังวลเรื่อง ตะกั่วที่มันค้างอยู่ในลำกล้องมากจนเกินไป กลับไปถึงห้อง ผมกินข้าวอาบน้ำอะไรเสร็จปุ๊บก็มานั่งล้าง ล้างจนล้างยังไงคราบตะกั่วส่องเข้าไปมันก็ยังเห็นอยู่ครับ เอาอะไรขูดขูดออก เอาแปรงที่มันเป็นขน โลหะทำยังไงมันก็ไม่หลุดนะครับ ผมก็พยายามล้างล้างแล้วก็เอาทิชชู่เอาอะไรเช็ดเช็ดเช็ดออก มันก็ยังออกไม่หมด อันนี้คือข้อกังวลอีกอย่างหนึ่งที่ผม กลัวว่ามันจะเกิดวันต่อไป แต่ผมก็พยายามล้างให้มันออกมากที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าไปทดสอบวันที่3วันสุดท้ายเนี่ยเป็นการปรับวุฒิคือเราอยากได้เหรียญทองแหละเราตั้งใจมาว่าจะเอาเหรียญทองนะครับ ก็เลย โอเค เอาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ แล้วก็ล้างไปแล้วก็เก็บปืนให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาทดสอบวันต่อมา พอขึ้นมาวันที่3ปุ๊บก็ ได้มาเจอทีมงานนะครับที่มาปรับวุฒินะครับบางท่านได้เหรียญทองแล้วกลับมาปรับเพื่อให้ได้เหรียญทอง 100% หรือยิงให้เข้าเลข 5 ทั้ง 50 นัด เพื่อให้ได้คะแนน 100% แล้วก็บางท่านก็เอามาปรับจากเหรียญเงิน มาปรับจากเหรียญเงินเพื่อขึ้นเป็นเหรียญทอง หรือปรับจากทองแดงให้เป็นเหรียญเงินหรือระดับสูงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งนะครับเป็นพี่เอ็มนะครับพี่เอ็มผมจำพี่เขาได้ตอนที่พี่เขามาอบรมหลักสูตรการยิงปืนต่อสู้ขั้นพื้นฐานนะครับอบรมรุ่นเดียวกันผมจำพี่เขาได้ผมก็เลยเข้าไปทัก แล้วปรากฏว่าพี่เขาทักกลับมาว่าใช่จารย์เดียไหม <laughs> ซึ่งก็พี่เขาก็อาจจะเคยดูช่องผมผ่านๆตานะครับหลังจากนั้นก็คุยกันยาวเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ได้เชิญพี่เข้ามาสัมภาษณ์เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพตอนสัมภาษณ์พี่เขาเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เอ็มนะครับ
ครับผม
ครับก็วันนี้ก็มาเจอพี่เอ็มนะครับมาทักทายผมคนแรกเลยนะครับรู้จักช่องจารย์เดียด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีของมาให้ด้วยนะพี่
ครับ
เป็นที่ระลึกเดี๋ยว
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
จะให้หลังจากนี้ โอเคครับเดี๋ยวต้องขอสอบถามพี่เอ็มก่อนครับว่า พี่เอ็มทำอาชีพอะไรนะครับแล้วก็ทำไมถึง ชอบที่จะมายิงปืนนะครับ
ครับผม
สอบถาม
สวัสดีครับผมนายสราวุฒิ ทุมเสนนะครับผมก็ชื่อเล่นชื่อเอ็มนะครับผมก็พอดีผมเป็นประสาทศัลยแพทย์นะครับอยู่โรงพยาบาลอุดรนะครับ ก็ที่ชอบเหตุที่ชอบกีฬายิงปืนนี่ก็เพราะว่า มันมีเหตุการณ์อันหนึงครับก็คือช่วงที่เกิดเหตุ Terminal 21นะครับ มันทำให้ผมตระหนักว่าชีวิตคนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยการวิ่งหนีมันไม่สามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้นะครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้จากกีฬาอันนี้ครับ ครับผม
ครับสุดยอดเลยครับพี่เอ็มครับแล้วคิดยังไงครับถึงมาเรียนหลักสูตร ปืนยิงปืนต่อสู้ของตำรวจภูธรภาค 4ครับ
อ๋ออย่างแรกเลยครับก็คือเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเป็น เหมือนกับวิชาหรือมันเป็น skill ที่มันจะติดตัวเรานะครับแล้วก็มันใช้ได้ตลอดต่อเนื่องครับก็สามารถทบทวนได้ตลอดเวลามันจะช่วยเราในยามคับขันได้ในยามปกติเราไม่ใช้มันหรอกครับไม่มีใครอยากเอามาใช้หรอกแต่ถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาบางครั้งเราก็จำเป็นต้องป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับ
ขอขอบคุณครับพี่เอ็มที่ ร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเจอกันในรอบหน้าอีกนะครับเดี๋ยวจะเจอกันในครั้งต่อไปอีกแล้วก็ยินดีนะครับที่พี่เขามาทักทายนะครับเป็น คนแรกเลยนะครับสำหรับ การมาอบรมของผม3 วันนะส่วนพี่มาปรับวุฒิเนาะ
ปรับวุฒิครับปรับวุฒิ
โอเคครับมาปรับวุฒิเดี๋ยวครั้งหน้าจะเจอกันอย่างแน่นอน นะครับเพราะว่าเป็นคนที่มีความ ชื่นชอบอาวุธปืน เหมือนกันนะครับมาเจอกันก็ตอนนี้มีกี่กระบอกแล้วครับ
ก็บอกเดียวครับ
มีกระบอกเดียวโอเคคิดว่าจะซื้ออีกไหมครับ
ครับ ผมไปก่อนนะ
ใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปทาง จังหวัดอุดรเดี๋ยวจะ ติดต่อไปแล้วก็มา พูดคุยเรื่องปืนกันอีกในอนาคตนะครับผมขอบคุณมากครับพี่เอ็มครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับพี่เอ็มก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เข้ามาทักทายนะครับเดี๋ยวตอนแรกว่าจะให้ของที่ระลึกพี่แกแต่ว่าพอทดสอบเสร็จก็แยกย้ายไม่ได้ให้เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าเดี๋ยวเอาไปให้นะครับพี่เอ็มก็ถือว่าเป็นคุณหมอนะครับคุณหมอนายแพทย์นะครับที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะครับที่ชื่นชอบเรื่องอาวุธปืนเช่นเดียวกันก็มาทักทายมาพูดคุยกันคนเรามันชอบสิ่งเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดึงดูดกันมาเองเดี๋ยวมันก็จะเจอกันเองในคราวต่อๆไปเชื่อว่าคนที่ชื่นชอบอาวุธปืนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นทหารเป็นตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเป็นอาชีพไหนก็ได้เพราะว่า skill เหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ฝึกกันได้นะครับส่วนใหญ่เราก็ฝึกไว้เพื่อป้องกันตัวแหละครับไม่ได้ฝึกเพื่อว่าจะไปรบราฆ่าฟันกับใครครับเพราะว่าอาชีพเราไม่ใช่อาชีพสายงานปฏิบัติการขนาดนั้นก็เป็นคุณหมอเป็นคุณครูดีๆนี่แหละก็ <laughs> มาเจอกันนะครับเพราะว่าชอบเหมือนกันมาฝึก skill up skill ของตัวเองเพิ่ม skill ที่ว่าก็อาจจะเป็นเรื่องความปลอดภัยเรื่องการใช้อาวุธปืนป้องกันตัวอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้ถือว่าจะเอาไปแข่งหรือว่าไปเปรียบเทียบว่าเรานั้นเก่งหรือว่าเราเหนือกว่าใครก็มาฝึกไว้นะครับมาเรียนรู้ไว้ครูเขาก็ให้คำแนะนำที่ดีมากเป็นครูอาจารย์นะครับที่สอนในโรงเรียนใน10ก็วันที่3นะครับผมก็เลยได้เข้าไปทดสอบ วันนั้นมาชิลๆมากนะครับทำสมองให้โล่งกินข้าวให้อิ่มรถมาชิลๆงดเครื่องดื่มที่มันทำให้ใจสั่นมือสั่นล้างปืนมาคิดว่าล้างมาดีที่สุดเท่าที่จะล้างได้แล้วถึงน้ำยาล้างปืนก็หมดเลยนะครับวันนั้นคือน้ำยาล้างปืนหมดในคืนนั้นเลยล้างจนหมดครับก็ยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ก็ไปลงทดสอบกระสุนก็ไปซื้อเองเลยไปซื้อลูกที่มันเป็นหัวลูกซ้อมแหละแต่ว่าเป็นหัวเคลือบไปลงทดสอบยิงกระดานแรกครับปรากฏว่าตัวผม <laughs> ไม่รู้ว่าฟุกหรือเปล่านะครับยิงได้คะแนนเต็ม250นะผมยิงได้241คะแนนครับซึ่งคาบเส้นพอดีที่จะได้เหรียญทองยิงกระดานแรกของวันนั้นเลยก็ได้เหรียญทองกลับมาก็ถือว่าดีใจประทับใจคุณครูครูฝึกหลายท่านก็ตบมือแสดงความยินดีที่ผมนั้นทำได้นะครับก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งการสำเร็จครั้งนี้ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากครูบาอาจารย์นะครับที่ท่านพร่ำสอนมาครูประจำช่องยิงครูที่อยู่หลังช่องยิงครูทุกท่านนะครับให้คำแนะนำเป็นอย่างดีมีครูหลายท่านท่านหนึ่งก็มานับเวลาให้มาขานเวลาให้ใกล้ๆนะครับให้เราได้รู้ว่าเหลืออีกกี่นาทีประมาณนั้นก็ทุกคนช่วยเต็มที่นะครับเพื่อให้ได้คุณวุฒิที่ดีที่สุดแต่หลักๆสำคัญเลยนะครับได้เหรียญไม่สำคัญครับสำคัญคือเรื่องที่ครูเขาบอกครับเรื่องความปลอดภัยใช้ปืนอย่างระมัดระวังยิ่งเราเรียนยิ่งเรา skill สูงขึ้นเรายิ่งต้องพินิจพิจารณายิ่งต้องใจเย็นมากขึ้นหากต้องใช้อาวุธปืนจริงๆจะต้องรับผิดชอบทุกนัดที่ยิงออกไปประมาณนั้นนะครับส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆผมก็ได้พยายามปรับแก้อย่างเรื่องตบแม็กครับตบ magazine แล้วสไลด์มันเลื่อนเข้าไปสุดพร้อมยิงเนี่ยก็ต้องแบบตั้งสติดีๆนะครับสิ่งที่ครูเขาบอกว่าบอกเสมอก็คือเรื่องตั้งสมาธิแล้วก็สติครับถ้าเกิดเหตุติดขัดเราต้องแก้ไขให้ทันกระสุนหล่นเราไม่สามารถที่จะก้มไปเก็บได้นะครับนี่ต้องระวังเพราะฉะนั้นกระสุนทุกนัดต้องยิงจากลำกล้องตัวปืนเท่านั้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยนัดนี้ไม่ได้ยิงก้มลงไปเก็บเนี่ยโดนปรับออกจากสนามทันทีเลยนะครับเพราะว่า กฎความปลอดภัยเรามันไม่ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนข้างๆยิงอยู่แล้วเราก้มไปเก็บอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ว่างั้นเถอะอย่างกรณีที่ใส่ของแต่งมากจนเกินไปอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับบางคน แต่งปืนเนี่ยตัวผมเนี่ยก็ยอมรับว่าแต่งครับแต่งไกแต่งอะไรนะครับแต่พอไปยิงจริงๆเนี่ยมันเกิดเหตุติดขัดแล้วเราแก้สถานการณ์ไม่ทัน ก็ไม่ได้ยิงนะครับ นัดต่างๆออกไปอันนี้ก็ต้องระวังทางที่ดีใช้เดิมๆนะครับเดิมๆดีสุดนะครับ เรื่องเข็มแทงชนวนเรื่องไกด์หลอดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพยายามให้มันเดิมมากที่สุดส่วนนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเวลามาทดสอบ ก็อยากจะเชิญชวนประชาสัมพันธ์ทุกท่านนะครับที่ อยากจะมาลองทดลอง challenge ตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตว่าอยากจะมีคะแนนหรือว่ามีรายชื่อ ติดสนามยิงปืนนะครับมายิงเอา 100% ครับ เรียนเชิญติดตามที่เพจสนามยิงปืนตำรวจภูธรภาค 4 นะครับ มีหลายๆท่านมาจากภูมิภาคอื่นๆมาจากกทม.มาจากที่อื่นๆนะครับ บางคนเช่าเหมารถตู้มาเป็นคันนะครับมาเพื่อทดสอบในครั้งนี้โดยเฉพาะก็ถือว่ามาร่วมสนุกกันนะครับเรื่องได้เหรียญไม่ได้เหรียญไม่เป็นไรนะครับมาเจอครูฝึกมาเจอเพื่อนๆที่มีความชื่นชอบในการยิงปืนเหมือนกันครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่ได้ชอบการยิงเชิงกีฬาสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ศึกษาอย่างเต็มที่อีกอย่างด้วยทุนทรัพย์เรื่องการแข่งขันยิงปืนไม่ว่าจะเป็น IDPA IPSC เนี่ยมันต้องใช้งบประมาณสูงมากในการ ซื้อกระสุนแหละในการสมัครในการเดินทางค่าอยู่ค่ากินอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมตั้งไว้ว่าสักประมาณปี 70 อย่างที่ผมบอกนะครับว่าประมาณปี 70 ผมถึงจะเริ่มเข้ามาในส่วนของกีฬา แล้วก็มีพี่บ๊วยนะครับช่องบ้าพอกันนะครับได้ชักชวนให้เข้าวงการการกีฬาผมก็จะไปสมัครสมาชิกสมาคมกีฬาไว้อยู่พอให้ได้มีบัตรนักกีฬากับเขาบ้างแต่ว่าก็จะยัง ไม่ได้เข้าไปมากครับมีโอกาสก็จะไปเสวนากับพี่บ๊วยอยู่ครับเรื่องกีฬายิงปืนแบบปั้นเป้าอันนี้มันสามารถต่อยอดไปถึงกีฬาโอลิมปิกได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแต่ว่าส่วนตัวการวิ่งยิงอันนี้เอาไว้ก่อนนะครับวิ่งยิง IDPA IPSC อะไรเงี้ยเอาไว้ก่อนนะครับ ก็จะเน้นเรื่องการใช้ป้องกันตัวครับหรือว่าแนว tactical มากกว่าครับการยืนยิง การหลบทำยังไงนะครับ ยิงยังไงให้ เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ครับ ยิงยังไงให้ป้องกันชีวิตครอบครัวหรือว่าไม่ให้มันเกิดเหตุ ที่อันตรายเอาให้ปลอดภัยก่อนอันดับแรกนะครับแล้วเรื่องกีฬาค่อยๆตามค่อยๆขยับ up skill ไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องพวกนี้มันเรียนรู้ทันกันได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับท่านที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับไปติดตามได้ที่แฟนเพจของสนามยิงปืนตำรวจภูธรภาค 4ครับถ้ามีที่อื่นนะครับที่ พอจะยิงแล้วได้เหรียญได้อะไรอย่างเงี้ยทุกท่านก็ลองคอมเมนต์มาแนะนำผมได้นะครับตอนนี้ผมสนใจทำนองรบยิงทำนองรบกับที่กาญจนบุรี ค่าย สุรศรีที่ว่ายิงเข็มผู้เชี่ยวชาญ ครับเห็นช่องพี่ปอนมาดูกันไปยิง ก็อยากจะได้เข็มมาติดชุดสวยๆเช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีที่อื่นอีกอย่างค่ายนวมินทร์นี้ผมไปยิงมาแล้วนะครับอันนั้นไม่ยากนะครับอันนั้นไม่ยาก ยิงแค่แต้มถึงก็ได้เหรียญละแล้วก็ถ้ามีอีกก็จะไปอีกส่วนเหรียญกีฬาเอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ไหวจริงๆครับอันนี้ไม่ไหวจริงเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็พละกำลัง แต่ว่าถ้ามีทดสอบอะไรแบบนี้อีกก็จะทดสอบจะรอบหน้าก็จะไปเอาลูกโม่นะครับรอบหน้าก็จะไปเอาลูกโม่รีวอลเวอร์ก็ต้องใช้งบประมาณอีกพอสมควรเพราะว่า ส่วนตัวไม่มีปืนลูกโม่นะครับส่วนตัวไม่มีปืนลูกโม่ก็คงต้อง ไปเช่าที่สนามครับแต่ว่ามันปัญหาก็คือเราไม่มีลูกโม่ไว้ซ้อมนี่แหละครับ ก็อยากได้เป็น2เหรียญมาคู่กันมันก็จะสวยพอดีนะครับเป็นเหมือน เหรียญของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยก็ประมาณนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณครูนะครับครูฝึกทุกท่านนะครับที่เคี่ยวเข็น นักเรียนทุกคนนะครับที่มาเรียนในหลักสูตรคอร์สนี้จน ได้รางวัลมาติดไม้ติดมือมาเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมคุ้มค่ามากนะครับไปอบรมในครั้งนี้ สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับอยากได้รางวัลก็ได้รางวัลนะครับต้อง กราบขอบพระคุณคุณครูนะครับครูฝึกทุกท่านที่ ประสิทธิ์ประสาทวิชามาให้นะครับก็ จะเอาวิชานี้ครับไป ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อไปถ่ายทอดเรื่องการใช้อาวุธปืนอย่างปลอดภัยอย่างถูกต้อง แล้วก็กระสุนทุกนัดที่ยิงออกไปก็จะ ใช้ให้คุ้มค่าแล้วก็อยู่ในความปลอดภัยแล้วก็มีวุฒิภาวะในการยิงทุกครั้งนะครับ จะตระหนักถึงสิ่งที่คุณครูทุกท่านพร่ำสอนมา ก็จะเอาวิชานี้ให้มันติดตัวไปตลอด ครับในตราบใดที่ยังอยู่ในวงการอาวุธปืนอยู่ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่มาอบรมที่มาเจอกันมาทักทายกันใน การอบรมในช่วงนี้นะครับ มีโอกาสในคราวต่อๆไปก็เดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วก็มาพูดคุยกันอีก ครับโอเคนะครับสำหรับ Channel จารย์เดียร์วันนี้ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประมาณ นี้นะครับอย่าลืมนะครับ อดทน ต่อความเจ็บใจ ยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ